อ่ะ อีซูซุ FR นะครับ <coughs> ตัวแรงม้ามาตรฐานกับแรงม้าสูงเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวช่วงยาวเนาะ นะพี่นะสักครู่นะพี่นะ ถ้าเป็นตัวช่วงยาว นะครับนะใช้ยางเหมือนกัน นะครับใช้ยางนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับ R156 นะครับขอบ 17.5 นะครับเป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางใน นะครับยางเรเดียนแบบไม่มียางในนะครับขนาด 9.5R นะครับ14 ชั้นผ้าใบ นะครับข้อดีของยางเรเดียนเนาะ ยางเรเดียนเนี่ยวิ่งหลังถนนดี นะครับหลังถนนก็คือถนนทั่วไปถนนปกติ นะครับยางเรเดียนแบบนี้นะครับไม่มียางใน การที่ยางไม่มียางในเนี่ยทนต่อการตำของพวกอะไรก็แล้วแต่ นะครับการตำของตะปูของน็อตอะไรเนี่ยนะครับที่ทิ่มแทงบริเวณผิวหน้านะครับหน้ายางบริเวณนี้นะครับทน พี่จะสังเกตได้ว่าบางครั้งเนี่ยเราเห็นตะปูคาอยู่เลยนะครับแต่ลมไม่หมด อันนี้คือข้อดีของยางเรเดียน นะครับข้อดีของยางเรเดียนนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นะครับ ประหยัดน้ำมันดีทรงตัวดีนะครับวิ่งงานด่วนดีนะครับเหมือนงานหลังถนนพวกนี้นะครับใช้ยางเรเดียนแบบนี้เรียกว่าดีเลย นะครับนะอันนี้คือข้อดีนะ ข้อเสีย ยางเรเดียนเนี่ยหนึ่งเลยราคาแพง นะครับราคาจะแพงกว่ายางผ้าใบอยู่พอสมควรเลย สำหรับในตัวราคานะครับเส้นนี้ราคาอยู่ที่ 7,000 วันก่อนผมเช็คราคามาแล้ว นะครับ 7,000 บาทต่อเส้นนะพี่นะ บางคนก็ใช้นานนะ บางคนก็ อายุการใช้งานของยางอยู่ที่การใช้อะนะครับนะข้อเสียของยางเรเดียนและกันยังไม่จบนะครับข้อเสียของยางเรเดียนเนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือราคาแพง แพงกว่ายางผ้าใบเยอะอยู่ นะครับนะสอง นะครับ แก้มยางไม่อึดเท่ายางผ้าใบต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับแก้มยางคือบริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้นะครับตรงนี้เรียกว่าแก้มยาง นะครับพี่ๆเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าบางครั้งเนี่ยเราเห็นพวกยางเรเดียนเนี่ยพอเก่ามาเนี่ยและมีการเบียดข้างทางข้างถนนเนี่ยนะครับขอบพวกนี้จะเริ่มมีปัญหา จะเริ่มแตกเริ่มเป็นเส้นๆละ นะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกไปข้อดีคือทนการแทงด้านบนด้านหน้ายางพวกนี้ทนมากนะครับแทงไปเนี่ยยางไม่แตกแต่บางทีเบียดขอบปูนข้างๆยางแตกแล้ว นะครับเพราะโครงสร้างของยางเรเดียนเนี่ยคือขดลวดจะอย่างนี้นะครับขดลวดจะขวางยางแบบนี้นะครับซ้อนต่อเส้นเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมดเลย นะครับลักษณะคล้ายๆคล้ายๆดีคล้ายๆกำแพงแล้วกันซ้อนติดกันหมดเลย นะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยจะมีหน้ายางความหนาขนาดนี้ แปะทับอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ทน ต่อการทิ่มตำบริเวณด้านบน นะครับแต่ด้านข้อเสียของยางเรเดียนคือเขาจะเปราะนะครับเขาจะเปราะแตกง่ายบริเวณแก้มบริเวณด้านข้าง นะครับบริเวณนี้ นะครับนะ เท่าที่เห็นก็ประมาณนี้นะ เท่าที่เห็นข้อเสียของยางเรเดียลประมาณนี้ นะครับ คือหนึ่งเลยราคาแพงสองแก้มยางมันเปราะกว่ายางผ้าใบมันไม่ทนอ๋ออันที่สามคือมันไม่มียางใน มันไม่มียางในนี่เป็นข้อเสียได้ไหม นะครับ อีกหน่อยทุกคนใช้ยางเรเดียลกันหมดเงี้ยไปเที่ยวทะเลก็ไม่มีห่วงยางแล้วนะครับเพราะมันไม่มียางใน นะครับพี่ๆเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับ ว่าสำหรับยางที่พี่ๆใช้อยู่เนี่ยนะครับนะมีข้อดีข้อเสียยังไง หรือว่าประสบการณ์เราเคยเจอแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คอมเมนต์มาดู นะครับ แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับนะสำหรับตัวยางเรเดียล นะครับแต่ส่วนผมเองนะ ผมเคยยางอ่อน ผมเคยเอารถไปให้เขาใช้แล้วยางมันอ่อน